ผมอาจจะตั้งแบบนี้ อันแรกเลย ผมอาจจะใส่เงื่อนไข จริงๆแล้วเงื่อนไขตรงนี้คุณก็ไปใส่เองเนาะ ก็เลือกเป็น daily นะฮะ แล้วก็ value ก็เอาเป็น เอาดูเยอะๆหน่อย เอาแต่ล้านบาทจนไปถึงหมื่นล้านเลย คือจะดูหุ้นหลายๆตัวเนาะ จริงๆแล้วมันดีที่สุดมันควรจะต้องเป็นมูลค่าซื้อขายเกิน5ล้าน10ล้านอะไรเงี้ย แต่นี้เอาดูหุ้นหลายๆตัวก่อนเพราะว่าเป็นการทดลองอยู่เนาะ ก็สัก1ล้านจนถึงหมื่นล้านแล้วกัน นะฮะ แล้วก็ โอเค เราก็ตั้งเงื่อนไขเนี่ย RSI Divergence นี่คือหมายถูกไป RSI Divergence RSI Divergence ก็เราใช้เป็น bullish divergence เนาะ เราต้องการที่จะ หาจุดศูนย์ถูกปะ หุ้นที่ผ่านพ้นศูนย์ขึ้นมา แล้วเราให้ศูนย์เป็น RSI Divergence weak ใช่ไหมเราก็ตั้งนี่เลยก็ time frame ก็เป็น week ไม่จำเป็นต้องเป็น time frame เดียวกับผมเนาะ เพื่อนๆไปเลือกเองได้เลย time frame week time frame อะไร time frame day หรือ time frame อะไรขึ้นอยู่กับบริบทของคุณ ส่วน period เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาว่าชอบ period อะไร สมมุติว่า time frame week คุณจะใช้ period 14 ก็ได้ แล้วแต่คุณเลย สมมุติว่าผมใช้ period สไตล์แบบ 12 แล้วกัน อ่ะ 14 ก็ได้ อ่ะ 14 14 14 จริงๆแล้ว 12 ก็ได้นะ ก็ประมาณสัก1ไตรมาสนะ 12 4 3 12 เนาะ ก็ได้ แล้ว period divergence ตรงนี้เคยสอนแล้ว ใครที่ใช้เครื่องมือนี้ ใครที่ดูคลาสสัมมนามาตลอดก็ย้อนหลังไป 40 แท่งเทียน มันเป็น week ก็ 40 week แล้ว 40 week หรือ 52 week ก็ได้ 1 ปี ดูดิจากวันเนี้ยย้อนหลังไป หุ้นตัวเนี้ยมีหุ้นตัวไหนที่เกิด RSI Divergence week มาแล้วบ้าง แสดงว่าการที่มันเกิด RSI Divergence week มันเราแสดงว่ามันเป็นหุ้นที่เคยเกิดขาลงมาก่อน แล้วเกิดขาลงในระดับ time frame week ด้วย ก็แสดงว่า โอ้มันลงมาเยอะทำนองนั้น ตรงนี้ก็เลือกเป็น bullish bullish สมมติเอาตั้งอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นราคาลงกำลังมันขึ้นในมิติของ week ถ้า week เกิดอาการ RSI Divergence day ก็ต้อง day ก็หนักเลยนะ day ก็คือลงหนักเลยถูกไหม feeling ประมาณนั้น โอเค เพราะฉะนั้นเราก็แทรกเข้าไปในบริบท ป่ง RSI Divergence นี่คือหมายถูกหมายเลข25หลังจากนั้น เราก็นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ก็คือว่า ผมกำลัง กำลัง พยายามออกแบบอัลกอริทึมหมุดนี้อยู่ หมุด 2.1 ก็คือลงมาก่อนเพื่อ reset ศูนย์ ช็อตนี้ถูกไหม เพื่อ reset ศูนย์ โดยใช้ RSI Divergence Week หลังจากนั้นเราก็จะมาออกแบบไอ้ตัว 12 ซึ่งมีหลายไอเดียมาก แต่ลองไอเดียแรก ๆ นี้ก่อนแล้วกัน เด้งขึ้นมาก่อนแล้วย่อลงมาก็คือ pullback Fibo ตรงนี้ ก็จะใช้ตรงนี้เลยง่ายๆนะก็จะใช้นี่เลย ก็จะใช้ pullback throwback ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ pullback throwback หมายเลข27เปี้ยงเข้าไป ลองใช้แค่อันเดียวก่อน อันเดียวก่อน แล้วก็ใช้ week เหมือนกัน ใช้ week เหมือนกัน แล้วก็ใช้ 1253 นี่แหละ ก็คือ ไม่ให้เกิดซิกแซกบ่อยเกิน 12 12 แท่ง deviation ประมาณ 5% back step ในการจะเกิดซิกแซกดันขึ้นมาก็ไม่เกิน 3 แท่งของ week เนาะ ก็ใช้ประมาณที่ 1253 แล้วก็ใช้โหมดเป็น pullback above pullback above ก็หมายความว่า ก็ตามข้อมูลนี้เลยคือราคา ลงมาก่อน คือมันต้องงัด การจะเกิด pullback ได้มันต้องงัดขึ้นไปก่อน แล้วมีการย่อลงมา แล้วจังหวะย่อลงมาเนี่ย มันจะต้อง เด้งกลับขึ้นไปตอนถึงเรียกว่า pullback ก็คือมันต้องฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว เออ ฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ก็คืองัด ย่อลงมาแล้วก็มีการ งัดขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือก Fibo เอาเท่าไหร่ ก็แล้วแต่คุณเลย สมมุติว่าผมเอาแบบง่ายๆแล้วกัน 23.6 ไอ้จำตัวเลข Fibo ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ คุณจะใส่แบบ 10 ก็ได้ ใส่ 20 ก็ได้ แล้วแต่เลยอ่ะแต่นี้ก็ใส่ไป ให้มันดูสวยงามหน่อยก็ 23.6 ก็แสดงว่ามันก็ต้อง ปกติ pullback 100%อยู่ข้างบนเนาะ 0%ก็คือ low อยู่ข้างล่างแล้วมันเริ่มงัดขึ้นมาแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้น feeling มันก็คือ แบบนี้นะ feeling มันคือแบบ ก็คือว่าเดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูนะ ก็คือช็อตนี้ถูกไหม ช็อตนี้ ก็คือมันเริ่มที่จะ ดันขึ้นมา โป้ง แล้วมันย่อลงมา ปั้ง แล้วในการย่อลงมานี้เนี่ย เราเลือกที่จะให้มัน งัดขึ้นมาก่อน นิดนึง ข้างบนคือ Fibo 100%ข้างล่างคือ Fibo 0%แล้วมันงัดขึ้นมาที่ 23.6 แบบนี้ ซึ่งถามว่าไม่จำเป็นต้องใช้ท่านี้เนาะ คุณอาจจะใช้ท่าแบบ คุณอาจจะเลือกใช้ท่าอื่นก็ได้ เช่นท่า throwback throwback ก็คือวัดจากข้างล่างขึ้น ข้างล่างเป็นศูนย์ไม่ใช่ ข้างล่างเป็น 100ข้างบนเป็นศูนย์ใช่ปะแล้วก็ลงมา 61.8 อะไรเงี้ย ก็ได้ อันนี้แล้วแต่สไตล์ หรือ คุณใช้เทคนิคอื่น หาแบบหุ้นที่มันย่อแล้วก็ยืนได้ เป็นไปพายมันหลายหลายเทคนิคมากเลย แต่ว่าอันนี้ขอลองตัวอย่างง่ายๆนี้ก่อนนะ เป็นอย่างนี้เนาะ คราวนี้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า เราใส่ค่านี้เข้ามาโป่ง โอเค แล้วหลังจากนั้น เราก็จะไปคุม ให้หุ้นเนี่ยมันยังไม่ได้วิ่งไปไกลมาก วิธีการคุมไม่ให้หุ้นวิ่งไปไกลมากเราก็อาจจะคุมได้หลายทางมากเลย ทางที่ง่ายที่สุดก็คือคุมด้วย RSI ธรรมดาก็ติ๊ก RSI ทีหนึ่งตึ๊ก แล้วก็เอา RSI เป็น weekly 12 ต่ำกว่า level 50 ก็คือ กดราคาในมิติของ time frame week ไม่ให้ราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาสูงจน RSI weekly เนี่ยเกิน 50 อันนี้ก็คือใช้ below เนาะ ใช้ below ปึ้งไปแบบนี้ก็คุมโซนอันนี้แบบง่ายๆ ก็ ลองสแกนเล่นๆดู ผมก็ลองไปสแกนเล่นๆดู ก็จะเจอหุ้นประมาณนี้อันนี้ทุกคนน่าจะได้ตัวอย่างสูตรไอเดียเบื้องต้น เป็นทดลองแล้วกันทดลองแล้วกันผมคิดว่าเพื่อนๆพอฟังไอเดีย reset ศูนย์ RSI Divergence ไปแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีไอเดียอีกเยอะเลยนะก็ลองไปปรับปรุงดูแล้วกัน นะ อย่างที่บอกไปครับต้องพัฒนาอีกระยะหนึ่งเนาะ robot มันอาจจะลองอ่านอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลองวาดรูปให้ดูเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นไอเดียนะ จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ robot มันอ่านอย่างนี้ว่าโอเคเจ้านาย ตรงนี้แหละปฏิเสธไม่ได้หรอกก็คือราคามันลงแหละราคามันลง แต่กำลังของราคาเนี่ย RSI เนี่ยมันทำท่าอยากจะงัดขึ้นมา ลอยขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ มันก็พบว่า มันลงมาโลตรงนี้ตุ้ม แล้วมันก็งัดตรงนี้ขึ้นมา ป้อง ถ้าเป็นอัลกอริทึมของเราเนี่ยมันก็คงจะนับตรงนี้ว่าหนึ่งแหละ แล้วมันก็ลงมาตืด แล้วตรงเนี้ย Fibo เนี่ยมันทำท่าจะงัดขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ time frame week แท่งนี้ก็เหมือน hammer แล้วงัดขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงแบบนี้ มันก็เลยจะนับตรงนี้เป็นสองอะไรทำนองนี้เนาะจินตนาการประมาณนี้แล้วกันโอเควะ <laughs> โอเค อ่ะ ป่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเพื่อนๆลองไปปรับปรุงเพิ่มเติมดูนะอันนี้ผมก็แบบ เพิ่งแบบทำเล่นๆเมื่อคืนอะไรเงี้ยเนาะทำเล่นๆเมื่อคืนพอดีผมได้โจทย์มาจากอาจารย์บอยอีกทีหนึ่งนะโจทย์มาว่าลองหา Wave 2ให้หน่อยอะไรอย่างงี้นะได้โจทย์มานะได้โจทย์อ่ะเรามาดู Pro N นะ Pro N ซื้อขายกัน78ล้านนะ Pro N นะ Pro N เป็นชาร์ตมา โพเอ็นก็จะ feeling แบบนี้เลยโอ้โพเอ็นก็ time frame day ก็ หุ้นตัวนี้ก็ กราฟไม่เยอะเนาะ เออ time frame day ก็ประมาณนี้นี่คือ time frame day ประมาณนี้เนาะ เออ time frame day ประมาณนี้ลองไปดู time frame week นี่ว่ามันไปเจออะไร นะโพเอ็นไปเจออะไร โอเคสิ่งที่มันไปเจอโพเอ็นเนี่ยก็คือว่า มาดูกันเนาะ โอเคมันน่าจะมาเจอช็อตนี้ มันน่าจะมาเจอช็อตนี้อ่ะผมใส่ Fibo เข้าไปด้วย ใส่ Fibo เข้าไปด้วยป่ง โอเค โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เลยนะ โอเค พอใส่ Fibo เข้าไปปุ๊บมันน่าจะมาเจอช็อตนี้ มาดูกัน ปึ๊บ ก็คือว่ามันน่าจะเจอ RSI Divergence ตรงนี้ฮะของ Time Frame Week เนาะ มันน่าจะมาเจอตรงนี้ ก็คือจุดนี้เลยก็คือว่าราคาเนี่ยมัน เรียกว่าราคามันมาแถวๆเนี้ยอย่างเงี้ย แต่กำลังของราคามันก็พยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรพยายามจะงัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนาะ มันก็เลยจะพยายาม reset ตรงนี้ให้เป็น wave 0แล้วมันก็ดูแล้วมันน่าจะนับตรงนี้เป็น wave 1 <laughs> อย่างนี้เนาะแล้วมันก็ ตรงนี้มันก็ 100% เนาะนี่0เนาะแล้วนี่มันก็งัดขึ้นมาใช่ไหมเรากำหนดไว้ให้มันมากกว่า 23.6 นะตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไข ก็มากกว่า 23.6 มันก็คงจะนับตรงนี้แหละเป็น2 feel fan ประมาณนี้ feel fan ประมาณนี้ซึ่ง คุณสามารถเอาไปและเงื่อนไขบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากให้มันมี MACD ด้วยนู่นนี่นั่นก็เอาไปและเงื่อนไข time frame day MACD มากกว่า signal อะไรก็ว่าไปตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับปรุงเพิ่มกันขึ้นไปนะ แต่ว่าประมาณนั้น คราวนี้มันก็จะมีเคสแปลกๆอย่าง PTT อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง PTT PTT สอบเปิดกราฟ PTT หน่อย ป่งอ่ะ PTT ก็อันนี้ time frame day ก็เรียกว่าโอ้ ลงมา เยอะเนาะลงมาเยอะโบกก็เชียร์ซื้อ กันไว้ปวงเลยเนี่ย average target price ทั้งหมดตรงนี้เนาะ ก็ปฏิเสธไม่ได้มันต้องไปขาลงอยู่แล้วที่สแกนเจอเพราะว่า weak divergence นี่ถูกไหม ทีนี้เรามามอง weak กันหน่อย ใส่ time frame weak เข้าไป ยังไง ลองมาใส่ในส่วนของ indicator นะ โอเค PTT ในมิติของ time frame week นะฮะ โอเค RSI เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่า มันก็จะมีอาการตรงนี้มา โอเค โอเค ผมน่าจะเห็นตรงนี้ละ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ช็อตนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวใส่ Fibo เข้าไปด้วย ใส่ Fibo เข้าไปด้วย 1253 โอ้โห อยู่นี่เลยเว้ย โอเค อ่ะ ผมคิดว่าอัลกอริทึมที่บอทมันเจอเนี่ย อัลกอริทึมที่บอทเจอมันจะเจอช็อตนี้มานี่นะ ปุ่ง ก็คือบอทเจอช็อตนี้ บอทเจอว่าราคาลง จากจุดเนี้ย ลงมาเนี่ย เรียกว่า lower low ลงมา แต่กำลังของราคาเนี่ย มันไม่ lower low ออกแนวงัดขึ้นนิดหนึ่ง เป็นอย่างนั้นก็เกิดอาการ RSI divergence แหละ คราวนี้ในส่วนของ Fibo เนี่ย มันดันเลือกที่จะใช้ ข้างบนนี้เลย เป็น100และข้างล่าง เป็น0แล้วพอราคามันงัดขึ้นมาเหนือ 23.6 ตรงนี้มันก็เลยเข้าเงื่อนไข เพราะนั้นเนี่ย จริงๆแล้ว เราต้องการจริงแล้วมันดูเหมือนเพิ่งเริ่ม wave 0และตรงนี้กำลังขึ้นมาเป็น1มากกว่า เพราะนั้นเราอาจจะต้อง รอให้มันย่อลงมา มันถึงจะเป็น wave 2หรือเปล่านะ feeling ประมาณนี้ feeling ประมาณนี้ถามว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมสแกนมาแล้วเจออย่างเงี้ยเพราะว่า ผมยังไม่ได้กำหนด sequence ยังไม่ได้คิดอัลกอริทึมในการกำหนด sequence ให้มันเกิดตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้เกิด Fibo อ่ะให้มันมาอยู่ข้างหลังแบบนี้ เออ ให้เป็นอย่างนี้ เนาะ ประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆปรับจูนกันได้นะค่อยๆปรับจูนกันได้ คิดว่าน่าจะพอเข้าใจไอเดียผมอยู่ อย่างพวกตัวอื่นๆ อย่างพวก ลองดูพวกเนี่ย ไซแมทเนาะ ไซแมทก็จะประมาณนี้เลย ไซแมทก็เป็นหุ้นขาลง อันนี้ time frame day feeling ประมาณนี้ ลองไปดู time frame week feeling ประมาณไหน feeling ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค โอเค แล้วมันก็ใส่ indicator ไปปุ่ง ใส่ Fibo เข้าไปหน่อย Fibo โอเค มันวัดตรงนั้น ตรงนี้ก็ชัดเจนเนาะว่าเกิด divergence ตรงนี้ ตุ้ง แล้วก็เกิด หายใส่นี้มา ตุ้ง แล้วตอนนี้งัดขึ้นมา ปั้ง อันนี้ก็ดูเป็น wave ศูนย์มากกว่า ดูเป็น wave ศูนย์มากกว่า อาจจะย่อลงมาเล็กน้อย ที่มันเข้าเงื่อนไขก็เพราะว่า มันดันวัด Fibo ข้างหลัง จริงแล้วมันต้องรอให้วัดข้างหน้าตึกลงมาอย่างนี้แต่มันไปวัดข้างหลังอย่างเงี้ย ผมอาจจะไปกำหนดอัลกอริทึมใหม่ให้มันดีกว่านี้นิดนึง แต่นี้ก็ อันนี้ก็ได้กลายเป็นจะหา wave 2แต่กูได้ wave 0 <laughs> อะไรทำนองนั้น ได้ wave 0กำลังงัดขึ้นมาเป็น wave 1อะไรทำนองนั้น อะไรทำนองนั้นเนาะก็ประมาณนี้ นี่คือ time frame week เนาะถ้าเป็น time frame day มันก็จะ feeling ประมาณนี้ time frame day มันก็เริ่มย่อลงมานิดนึงอะไร เดี๋ยวต้องไปคิดเพิ่มอะว่าจะทำท่าไหนดี โอเคไหมโอเคไหม
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ